สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำภาควิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ภาควิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง 1. พัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์พกพา 2. อินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งหรือ IoT 3. ออกแบบและสร้างสื่อดิจิทัล 4. พัฒนาเว็บไซต์เพื่อธุรกิจอีคอมเมิร์ซ 5. ออกแบบนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล 6. ธุรกิจดิจิทัลหรือสตาร์ทอัพค่ะ แล้วเรียนสาขานี้จบไปเราจะไปทำงานอะไร 1. นักออกแบบและดูแลระบบเว็บไซต์ 2. นักพัฒนาโปรแกรมบนเว็บไซต์ 3. นักพัฒนาธุรกิจดิจิทัล 4. นักวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัล 5. นักการตลาดออนไลน์ 6. นักสื่อสารทางการตลาดออนไลน์ 7. เจ้าหน้าที่ธุรกิจหรือผู้ประกอบการใหม่ 8. เจ้าหน้าที่สื่อสารทางการตลาดดิจิทัลค่ะ จบไปแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ แถมคนที่เรียนสาขานี้มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ก่อนใคร วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ